ที่เกาหลีมีอะไร เราไปดูกันดีกว่า ไป
เดี๋ยวหยุดก่อนอย่าเพิ่งนอน เราย้อนกลับไปวันแรกที่เรามาถึงกันดีกว่า
ตอนนี้เราเดินหาตู้กดเงินอยู่ ตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะตู้กดเงิน แต่เราเจอ ทางเข้าสถานีรถไฟแล้ว อันนี้เป็น All Stop Train คือมันจะถูกกว่า แล้วก็แต่มันจะจอดทุกสถานีมันจะช้า มันใช้เวลานาน แต่ถ้าด้านหลังเราตรงนี้เห็นไหม สีเหลือง เดินพาเดินไปดู นี่ถ้าเกิดตรงเนี้ยคือ Express Train ก็คือวิ่งตรงถึงโซลเลย แต่น่าจะราคาแพงตู้
Please select your departure.
เลือกภาษาอังกฤษ เหมือนมันจะเป็นแบบเวลานะ ถึง 11 โมงรอบแรกแต่ลองดูราคาก่อน
Please select the number of passengers and press the confirm button. Please select your purchase method.
Ticket 13,000 วอน ในที่สุดเราก็กดเงินไม่ได้ครับ เรายังติดแดกอยู่ที่เดิม เอาไงดี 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 คงต้อง ไป Express Train แล้ว <laughs> จ่าย1,000 บาทไปก่อน แล้วเราเข้าไปในเมืองปุ๊บ เราอาจจะไปกดตามสถานีรถไฟ มันน่าจะมีตู้ให้เราไปกด
คือประเด็นน่ะถ้าใครจะมาเกาหลีใช่ไหมควรแลกตังค์ไว้ประมาณ 50,000 วอนนะเพื่อเอาไปใช้ซื้อบัตร T-Money เพื่อขึ้นรถไฟ แต่ว่าเราอะไม่ได้แลกตังค์มาเลยก็เลยต้องจ่ายบัตรเครดิตเพื่อขึ้น Express Train ไปที่โซลเพื่อไปกดตังค์ เพื่อเข้าเมืองกันไป
สุดท้ายแล้วก็ซื้อตั๋วมาแล้ว จากสนามบิน อินชอนไปถึงโซล Station 11โมง28 อีก 28 นาที ถึงโซล ตอนเที่ยง 11 มันได้เป็นนี้ เราจะเดินเข้าไปตรงนี้นะ Express Train ไม่เอาตั๋วสแกน ลงพลังสุดวันนี้ นี่ เราต้องไปขึ้นตรงนี้ เราอยู่คา3คา3ตรงนี้ ตรงนู้นเลยคา3ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าคา3แล้วอีก 20 นาที
และตอนนี้คือเราได้ขึ้นรถไฟมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โซลเลยดีกว่า Let's go.
น่าจะเดินตามกันไปเรื่อยๆ Way out Exit 1 15ไม่เราจะเดินไปเรื่อยๆนะ ทุกคน เอาใจช่วยด้วย บรรยากาศด้านหลัง ต้นไม้เปลี่ยนสีแล้ว ทุกคนต้นไม้เปลี่ยนสีแล้ว <laughs> อย่างสวยมันออกสีเหลืองเหลืองส้มนะเนี่ย แต่คนที่นี่เขาเดินทางด้วยรถบัสกันนะเขาไม่ชอบใช้ รถไฟฟ้ากันเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะลองเดินขึ้นบันได ด้านหน้าดูนะ ไม่รู้มันคือบันไดอะไรเหมือนกัน อ๋อบันไดโซล Station เหรอ แล้วทำไมคน มีแต่คนเดินลงไม่มีคนเดินขึ้นเลย เราขึ้นบันไดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะ มองย้อนกลับไปนะ ว่าวิวจะเป็นยังไง ไป โคตรแบบโซลเลย ดูบ้านริมเขาตรงนู้น เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่ KB Bank ไปกดตังค์ที่นี่ เขาบอกว่า อยู่ทางออก1แต่ไม่รู้จะเจอป่ะนะ เดี๋ยวเข้าไปละ ทางออก1อยู่ไหน
คือสุดท้ายแล้วเราต้องเดินลงไปชั้นใต้ดินที่เราเดินขึ้นมาเมื่อกี้ เพื่อไปกดตังค์ที่ตู้ที่ในสถานี แล้วเราก็ได้ตังค์มาแล้วใช่ไหมแล้วเราก็ไปหาซื้อบัตรทีมันนี่ แต่พอไปถึงตู้บัตรหยอดเงินไปปุ๊บ หยอดเท่าไหร่ก็หยอดไม่ได้ จากนั้นก็มีลุงคนหนึ่งอ่ะเป็นคนเกาหลีใช่ไหม เขาก็เดินมาช่วย สุดท้าย กดยังไงก็กดไม่ได้ เขาก็เลยตามมานี่ ลุงเขาให้บัตรมา แล้วก็พาเราไปเติมเงินใส่บัตร ก็ดีนะเขาขายให้ราคาถูกๆด้วย คุ้มแหละ แล้วก็ดูยุ่งยากหน่อยนิดนึง วันนี้เราก็รอดตายแล้ว ทำภารกิจเราสำเร็จหมดลุล่วงแล้ว เราเดินทางไปที่พักกันดีกว่า ไป let's go
ตอนนี้เราอยู่ที่ แถวย่าน ซองบอง กำลังจะเดินไป เข้าที่พัก อ่ะฮะ เดินไปเรื่อยชมบรรยากาศเมือง โหเมื่อกี้นั่งรถไฟมาโอ้โห ต่อประมาณ 3-4 สายได้ ประมาณ 40 กว่านาที นี่แต่ก็ เร็วอยู่นะก็คือแบบ เวลาการเปลี่ยนเครื่องแบบ transfer ไปอีกสายหนึ่งอะไรเงี้ย มันสะดวกมากมันเดินแค่นิดเดียวก็ถึงเลยถ้าเกิดเป็นเมืองไทยนะโหบางทีแม่งเดินกันเป็นโลอะ เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยตอนเนี้ย โคตรได้ feel อะจริงๆ ตอนเนี้ยที่พักเราอยู่ไม่ไกลมาก เดินห่างจากสถานีประมาณ 600 เมตรมั้ง อยู่ใกล้ๆเลยสถานี คืนละ 1,000 กว่าบาทเองถูกๆเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้น ไปตรงโน้น ดูดิแม่งมีเนินตรงโน้นอะ โคตรได้ feel อะ มีตึกสองข้างแล้วก็ มีเนินตรงกลาง มีโบสถ์ด้วยมั้งไม่รู้ว่าใช่โบสถ์เปล่า นี่เราจะเดินเข้ามาข้างในซอยนี้กัน คนน้อยน้อยมากที่เนี่ย ให้บรรยากาศเหมือนแบบ อยู่แบบพื้นถิ่นจริงๆ แต่วันนี้เรายัง ไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เมื่อคืนที่เราบินมา เราต้องไปหาอะไรกินหน่อยแล้วแหละ นี่ที่พักเราใช่ไหม ใช่แหละ ที่พัก คืนแรกที่เกาหลี สีส้มนี่เลย เดี๋ยวรอดูกันว่าเช็คอินได้กี่โมง สวัสดีตอนเย็น ซึ่งขึ้นไปเก็บของมาแล้วตอนนี้ตัวแบบ โล่งโจ้งสบาย ไม่มีสัมภาระข้างหลังแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไปเดินหาอะไรกินกันดีกว่า ดูแสงแดดย้อนมาข้างหลัง ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคน เกาหลีเขากินอะไรกัน <laughs> เราก็ไม่ได้ศึกษามาด้วยดิ ดูเมนู ไม่เคยกินสักอย่างอ่ะเอาจริงๆนะ เดี๋ยวเราลองไปนั่งกินไหม โอเคนะ คือ เหมือนต้องกดสั่งตรงนี้เข้ามานั่งเลย แล้วก็สั่งเลย ไม่รู้จะกินอะไรบ้างนะ เนี่ยคือ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จะกินได้ไหม อันนี้ก็ด้วย รออาหารมาส่ง กับข้าวมื้อแรก ตั้งแต่ ลงเครื่องบิน ตอนเนี้ย คือเขาให้ไปตักเครื่องเคียงมาเพิ่มคือเครื่องเคียงตอนเนี้ยมันโคตรเยอะ มันมีกุ้งแห้งมีซอสแล้วก็มีพริกเหมือนเป็น น้ำจิ้มสไตล์ เขาละมั้ง แต่ตอนนี้เขาเอาอันนี้มาเสิร์ฟ เหมือนไส้อั่วอะไรสักอย่างอะ เหมือนไส้ย่างของไส้กรอกอีสานบ้านเราหรอมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน
คือที่เรากินเนี่ยคือซุนแดกุกซุปกระดูกหมูเข้มข้นแล้วก็แบบมีเนื้อสไลด์ เล็กๆอร่อยนิ่มชิบหายแล้วก็เครื่องเคียงอ่ะมีไส้กรอกซุนแดแล้วก็มีตับแล้วก็มีเนื้อส่วนหัวของหมูรสชาติดีเลยแหละ แต่คนที่นี่เขาติดเค็มไปหน่อยนะเอาจริงๆแต่ก็อร่อยอ่ะควรไปลองนะทุกคน
ร้อนร้อน เราลองมาชิมน้ำจิ้มนี้ดูมันเป็นยังไง เค็มๆนะ หมูแต่เนื้อหมูเขานิ่มมาก เนื้อหมูเขา นิ่มสุดๆ กินเสร็จแล้วมันโคตรอิ่มเลย อิ่มชิบหาย เราจะไปแล้วเราเรียกเช็คบิล คือ มันอิ่มเกินไปเอาจริงๆ เราเดินกลับทางไหนดี โคตรอิ่ม ไม่ไหว แล้วรู้สึกหน้าแดงๆด้วย ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับห้องพักเรานะครับ น่าจะ1.5 โล จริงๆ ไม่รู้เดินกลับถูกทางป่ะนะ รู้สึกแบบมึนๆอยู่นิดนึงด้วย บรรยากาศตอนกลางคืน ไม่รู้ว่าประมาณกี่องศานะ เปิดให้ดู 12 ก็ <laughs> หนาวปากสั่นอยู่นะจริงๆ <laughs> ไม่ไหว
คือสุดท้ายวันแรกเนี่ยมันก็เป็นการ test กล้อง test อะไร คือวันจริงคือวันพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกันที่เกาะนามิ รอติดตาม วันพรุ่งนี้ด้วย EP 2 เจอกันครับ บ๊ายบาย